สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานวนไป เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง ตัดขากางเกง เอาที่สบายใจพี่น้อง มื้อนี้หิมะตกพี่น้อง น้อยๆ หนึ่งแหม <laughs> น้อยๆ หนึ่งนี่นี่ เครื่องนิ้วก็เอาเข้าพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่ง เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง งานก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ งานช่วงซัมเมอร์ก็สิมีพวกกางเกง เสื้อแจ็คเก็ต ตัดแขน ตัดชาย ประมาณนั้นน่ะ ก็น่าพวกอีก 2-3 เดือนข้างหน้าก็สิเป็นพวกงานแต่งงาน งานเจ้าสาว เจ้าสาวก็เริ่มแล้ว หว่างวันเสาร์ว่างั้น วันเสาร์ให้เจ้าสาวผู้หนึ่งก็ <laughs> เริ่มแล้ว งานแต่ง งานแต่งปีหน้า ว่าซั่นว่า งานแต่งปีหน้า เดือนธันวา งานแต่งเดือนธันวาพี่น้อง ถือว่าเขาเจ้าเริ่มแล้ว ฝรั่ง เขาเจ้าปวดพี่น้อง เขาเจ้าปวด เขาเจ้าคันซะเหลือเกิน เริ่มแล้วพี่น้อง เพื่อนเจ้าสาวสิก็มานั่น make appointment เนี่ย appointment ก็หมายถึงนัด นัดมื้อเนาะ สิมา fitting พี่น้อง <laughs> ก็รอดอันนี้ แครอทออกอีกแล้วพี่น้อง แครอท แครอทก็หมายถึง อีหยังดีนะ แครอทออกหมายถึงมันแลบออกมา จะพูดเป็นภาษาไทย ภาษาอีสาน แต่ภาษาอังกฤษมันแค่แลบออกมา <laughs> โอเค เราไปลองโง่กัน มาแล้วหรอกงานข้าโม ขายโอโมอยู่นี่พี่น้อง นิ้วหนึ่ง เอาขึ้นนิ้วหนึ่ง ตัดขากางเกงสิบ่เลือกยามหรอกพี่น้อง ตัดขากางเกงสิบ่เลือกยาม มีสู่ยาม มีสู่มื้อ <laughs> มีสู่มื้อ แล้วก็ลูกค้าก็ว่า ก็มีมา มีคนใหม่มาเรื่อยอยู่ แต่ว่าคนเก่าน่ะตัดดูดู บางครั้งตัวหนึ่งตัดสามเทื่อพี่น้อง <laughs> บางครั้งอะตัดสามเทื่อ เอาที่สบายใจแล้ว ตัดแล้วตัดอีกนั่น อัดซื้อใหม่ได้ตัวหนึ่ง บางคนน่ะ บางคนน่ะก็เอาเข่าข้าง เอาทางหลังข้าง เอาทางหลังเขา เอาแอวเขานี่เนาะ 20 เหรียญ กับบ้านเฮาก็ซื้อใหม่ได้ตัวหนึ่ง <laughs> บัดรุ่นมาก็มาเอาออกจั่งซี้นะ อ้วนก็มาเอาออก อยู่จั่งซั้นพี่น้อง ซื้อใหม่หลายๆ ตัว <laughs> น่ารัก โอเคพี่น้อง ทักทายซื่อๆดอก มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธ มื้อนี้วันพุธ ทักทายซื่อพี่น้อง บ่โชว์ดอกแต่ขากางเกง เพราะว่าเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิเฮ็ดชุดแต่งงานให้เบิ่งเด้อ ชุดแต่งงานเจ้าสาวก็เข้ามาหว่างวันเสาร์ว่าหั่น โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ